เอา น้องบอยของเราครับบอยพลังใบเชือบ นู่นครับจานน้อยทางนู้นนะครับเอา บอยของเราครับ มีปลานิน ปลาตะเพียน เอ้ นั่นน่ะ เมื่อกี้ฟอง โอ้นี่ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อุ๊ชิตับนะครับผม จะพามาชมนะครับหว่านแหนะครับ6 ท่าน600 บาทนะครับผมเป็นบ่อหารนะครับผมมาคนละ600 6 ท่านนะครับ บอยพลังใบก็มาครับผู้หมวดปวงก็มานะครับผมพีเอ็มก็มานะครับผม น้องนัดเจนก็มานะครับ พี่เผยนะพี่เผยได้ข่าวว่าหนี <laughs> หนีใครมาบางคนไม่รู้ <laughs> ออกแล้วครับตอนนี้ครับยังไงก็ต้องออกนะเพราะบ่อเล็กนะครับผม <laughs> ก็เจอนะครับผมนุ่นเสื้อเขียวนู่นนะ
โอ้มาเสื้อเขียวเหนียวซับเลยเนาะ
เสื้อเขียวนะครับผม นะครับสีภรรยาก็นั่งให้กำลังใจนะครับผม นะครับผม วันนี้นะครับ6 ท่าน600นะครับ ทางนู้นว่าพี่น้อยนะครับผม เอานัดจัดโอ้จังหวะ เอา น้องบอยของเราครับบอยพลังใบเชือบ นู่นครับจานน้อยทางนู้นนะครับเอา ว่าแล้วแหใหญ่กว่าคนอื่นนี่เองนี่วานที่หลังนี่นะ เอา
เขาไม่รีบเขาไม่รีบ พี่นัทไม่รีบ
เดี๋ยวรอนะครับชาแรกนะครับผม ใครจะละลายก่อน <laughs> เอา ครับผม
ต้องนานเพิ่งถึงพื้น
แต่เพยไม่ใช่โดน ไม้หรือบ่แต่เพยนั่นนะ
พี่เผยไม่ต้องเอากอไผ่เข้าไปนะ
นะหมวดปวงนะอู้สบายใจเฉิบเลยดูครับเป็นเนนสาวแหเลยนะครับ เอานู่นทางนู้นนะครับผม พี่น้อยนะครับทีมงานพี่น้อยนะครับได้ไปแล้วครับผม เอานี่ดูใกล้ๆนะครับบอยพลังใบของเรา เม็ดเลยฟุดเลย โอ้ตะเพียนนะครับผม เอาผู้หมวดของเราเป็นยังไง
นิน
มีไหม
ตะเพียน
ตะเพียนนินตะเพียนตะเพียนมีแต่งามๆเลย
โอ้ใสสวย
โอ้เอาน้องบอยของเราครับนินครับกระจายเปรียด
เพียน
ตะเพียนโอ้ตะเพียนนะครับงามๆเลย เอา
อ่ะพี่นัทบ้างพี่นัทบ้างพี่นัทไม่รีบ
นู่นครับ ตะเพยก็ตะเพียนนะครับผม ชาแรกนะครับผมงัดตะเพียนกันทุกคนเลย ดูนะครับผมน้องบอยของเรานะครับ น้องนัดนะครับผม
หมดแล้วมั้ง
เอา นู่นน่ะมันไปผุดอยู่ใต้บ้านนั่นนะ แต่บ้านต้องใช้พี่ตุ้ยจัดการแล้วเนี่ยนะ
มันเป็นแผนตะตุย
โอ้ยดู ฟองแล้วนู่นนะเม็ดแล้วนู่นนะ
มันต้องไล่ออกมา
เอา
ไล่ออกนะไม่ใช่ไล่เอานะ ฟังให้ดี
ฮึบฮึบ
เปลี่ยนไหม สวยมาก
เพียนสายสวยเลย อ้าวน้องนัทมีสักตัวไหม เดือดเดือดเลยบ่ อุ้ยฟองเต็มเลยนะครับผม ฮึบ เอา เออ โอ้ยปลานิลนะครับผม
ได้แล้ว100 บาท
เกินร้อยแล้วนั่นนะ <laughs> ได้แล้ว150
แต่ปลานิลสองตัวโอเคอยู่
ปลานิลไซส์อ้วนเลยครับผม สวยๆ
อ้าวพี่เผยมันไปทำไม
เอาอู้ดูนะ น้ำเดือดตรงหน้า พี่เผยนะครับผม
มันไปอยู่กับคนวางแหไม่เป็น
เอาผู้หมวดเร็ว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 ผู้หมวดจัดเลยยาวๆเลยฮึบเอาจวด โอ้ได้ข่าวว่าแหนี่หนัก6 กิโลนะนี่นะ
ตัวเองก็เปลี่ยนอาวุธแล้ว
<laughs>
มุดลงไปตามมาเลย
ดูครับผู้หมวดเรานะครับผม กำลังยุ้มแหอยู่ครับ บึ้บไหม รอดไปแล้วนะฟองเมื่อกี้อย่างใหญ่เลย มีปลานิล ปลาตะเพียนเอา เอาบอยพลังใบจวดเร็ว
เอาปลารอดเอาปลา
นั่นแหละ
เอาปลารอดเอาปลาตาย
นะครับเดี๋ยวซูมดูนะครับผม
ได้มาดูปลาตาย
ดูครับพี่เผยของเรานะครับผม
ปลาก็มันรอดไง
เมียบอกว่าถ้าหว่านแหไม่ได้ปลาไม่ให้กลับบ้านนะครับผม
เม็ดแล้ว
บอยโดนแล้วนมเม็ดขึ้นนะ
ปลาหมอคางดำ
อาตะเผย จักโต
ซุ่มยุ่ม
เอ้ย มาดูนะครับน้องบอยพลังใบนะครับผม ตะเพียนขึ้นมาแล้วนะครับหนึ่งตัวเมื่อกี้ฟองขึ้นอย่างสวยนะครับ
ให้เป็กไปช่วยไล่เลย
ฮึบ ฮึบฮึบฮึบม้วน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 เอา
อย่าเอาหลังคาเด้อไม่ขึ้นไปปลดให้เด้อนั่น
จะไปหวานเอาบ้านเขาเลยบอกพี่นัทอย่าหวานเอาบ้านเขาเลยบอก
ช็อตนี้นะครับผม
ได้มันโดนเสาบ้านแล้วน่ะ
ดูนะครับบอยพลังใบเรานะครับผมฮึบ
ไม่ลงแล้วน่ะ
อยู่ไหมเนี่ย
ตอนนี้ไม่โดนเงียบแท้
โอ้นู่นยังมีอยู่ ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
โอ้นู่นพี่ตุ้ยเล่นใต้บ้านนะครับนู่น โอ้ปลาไปอยู่ใต้บ้านแล้วพี่น้อง
ให้แพงก็ได้ไม่ต้องเรือ
มาดูน้องนัดของเรานะครับผมชานี้
ตอนนี้เข้าไปในบ้านหมดแล้วครับ
ตึกตักไหม ตึกตักไหม ฮึบ
ตุ้มยุ่ง
โอ้ใส่มันออกไปมันติดเสาเมื่อกี้ไง เดี๋ยวเอาชาใหม่นะครับผม
เตรียมได้กี่ตัวแล้ว
เอาผู้หมวด
บันเทิงเลย
เอ้ กระจายเปรียด <laughs> ผู้หมวด
ตัวนี้นะ ไข่
เอาหนูไปเล่นอะไรใต้บ้านหนูพี่ตุ้ยหนูนะ
ขายได้อยู่แล้วบ้านพี่น่ะ
แล้วบ้านผมให้ยังไม่เอาเลยอ่ะ
ดูว่าพี่ตุ้ยนะครับวานนู่นนะครับใต้บ้านเลยนะครับผม เอา
ยงไหนจงยงใหม่
นู่นนะครับโดนอะไรครับผมของแท้หรือเปล่าครับผม นู่น ขาววอกเลยนะครับผม ทีมงานลุงน้อยนะครับผม
เอาตัวห้างกันลง
เอาผู้หมวดชานี้ได้ตัวไหม
ลงซ่าเราก็ท่านป่าแล้ว
น้ำลึกนะครับผม5 เมตรนะครับนี่ เห็นแต่โบน้อยๆเอาโดนนั่นนะโดนนั่นนะ เอ้ ปานินด้วยโอ้4 ตัวเลย สุดยอดนะครับผม
เข้าไปทำอะไร
มาดูบอย มาดูน้องนัดของเรานะครับผมนั่น นี่ครับ วันนี้สีภรรยาไม่มานะครับผม เนี่ยนะครับได้ไปแล้วอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้สวายหรือไอเทโพ บิ๊กไวเนาะ
แต่เบื่ออยู่ข้างหน้านะ
มีไหมมีไหม
ป้ากับ
มีอีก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 
ถ้าไม่ได้
เอ้ย2 แต้ม นะครับมาดูนะครับบอยพลังใบ อยู่ไหมนั่นน่ะ
ดึงแรงอยู่น่าจะออก
เมื่อกี้ฟอง โอ้นี่ นะครับ บิ๊กไหวนะครับผมยอด เอาบุหมดจวด นั่นแหละไอ้ยะเลยแฮนี่รู้เรื่องเลยดูเด้อละลายแน่นอน
ปลานิลก็ตัวไทยเลย
เดี๋ยวมาดูชานี้ของผู้หมวดเรานะครับผม
ต้องเปลี่ยน ไอ้ตัวนั้นแหละ
ผู้หมวดปวงนะครับเซียนมาจากบุรีรัมย์
ห่างกับห่างเกินรอด
กี่เซนครับ
ไอ้นั่น14
14ตัวนี้
อันนี้ 8
รอดรอดรอด
เออรอด
นี่เอา16เลย
อ้าวเงียบ เงียบไป มันวิ่งเขาคืน เนี่ยไม่กระตรึกกระตรักเลย
มันเข้าป่าหมดเข้าบ้านมันหมดเลยนะ
ปึ๊บเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์นะครับผม
โอ้ชนอยู่ชนอยู่
น่าบอกว่าชนอยู่เห็นไหม
ชนหน่อยชนหน่อย
เอาลุ้นนะครับผม <laughs> ฮึบ
นิ่น
เออ เออปลานิลนะครับใสสวยเลย <laughs> ครับผมก็หว่านแหนะครับ6 คูณ 6นะครับ600 คูณ 6นะครับวันนี้ ปลาเรือเยอะเพราะน้ำลึกนะครับลึกตั้ง5 เมตรนะครับแล้วก็ อุปสรรคก็คือนะครับมี นะครับบ้านชายน้ำนะครับผม ปลาก็จะอยู่ใต้นู้นนะครับเดี๋ยวก็ทางเซียนแหก็จะเริ่มเก็บตกที ทีละนิดทีละนิดนู่นนะครับดู นัดเกณฑ์นะครับขึ้นมาอีกแล้วนะครับใสสวยๆเลยนะครับ ปลาเหลือเยอะนะครับค่อยๆเก็บกันเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับอุชตับจะ นำรูปนะครับไปให้ดูว่า ใครได้เยอะได้น้อยขนาดไหนเด้อนะครับผม ก็ฝากกดติดตามกดแชร์ให้อุชตับคนสุรินทร์เหลาอำเภอปราสาทตั๊วด้วยนะครับ ผลงานทีมงานลุงน้อยนะครับผมนี่ บัตร600 บาทปลาเยอะแยะเลยพี่น้องฮึบเหมือนจะมีตัวครับ โอ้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  โอ้นู่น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  เออวันนี้มีแต่ตัวงามเด้อนะ หนึ่งแต้มนะครับผม